เขาคือรักต้องห้ามของเธอ แต่คืนหนึ่งกลับจบลงด้วยเลือด แมรี่เป็นเพียงแม่เลี้ยงเดี่ยวธรรมดาในลอสแอนเจลิส เธอคิดว่าเธอพบรักแท้กับหมอหนุ่มที่ให้สัญญากับเธอ แต่เธอไม่ใช่คนเดียวที่เขาหลอก คืนหนึ่งประตูห้องเปิดออก ความลับที่ถูกซ่อนไว้ถูกเปิดเผย และจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ใครเป็นเหยื่อ ใครเป็นฆาตกร และใครจะรอดชีวิต กดดูให้จบแล้วคุณจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต ชู้รักต้องห้ามของแม่เลี้ยงเดี่ยวกับหมอหนุ่มในลอสแอนเจลิสจบลงด้วยฆาตกรรมสองศพ ไฟถนนสีเหลืองซี่ส่องลอดผ่านผ้าม่านบางในห้องพักเล็กๆ เสียงเครื่องปรับอากาศเก่าแก่ครางหวิวราวกับกำลังจะพัง แมรี่นั่งตัวแข็งบนเตียงมือเย็นเฉียบกำโทรศัพท์แน่น หน้าจอสว่างขึ้นข้อความสุดท้ายยังค้างอยู่ เราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้อย่าหนีอีก ข้อความจากภรรยาของเขา หัวใจเธอกระหน่ำเต้นในอก เธอหันไปมองร่างเปลือยเปล่าข้างๆ ด็อกเตอร์ริชาร์ดนอนตะแคงหายใจสม่ำเสมอ เงาจากแสงไฟตัดผ่านแนวกรามของเขาคมกริบราวกับใบมีด มือแมรี่สั่นเธอวางโทรศัพท์ลงเบาๆแต่รู้สึกเหมือนเสียงมันก้องไปทั้งห้อง เธอคิดถึงลูกชายวัยห้าขวบที่หลับอยู่ห้องข้างๆ เธอคิดถึงแหวนแต่งงานที่เขาไม่เคยถอด เสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอสะดุ้งหัวใจร่วงวูบ เธอเหลือบมองนาฬิกาตีสองสิบห้า ใครกัน ริชาร์ดขยับตัวหรี่ตาลืมขึ้นเล็กน้อย เสียงอะไร แมรี่กลืนน้ำลายลุกขึ้นยืน เธอเดินไปที่ประตูอย่างระแวดระวังใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงชีพจรที่ขมับ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งหนักกว่าเดิม เธอแนบตากับตาแมว หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้น ภรรยาของเขา มือของเธอกำมีดคมปลาบในความมืด ดวงตาของแมรี่เบิกกว้าง เธอถอยหลังมือจับลูกบิดประตูแน่นจนข้อขาว เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ด็อกเตอร์ริชาร์ดขยับตัวลุกขึ้นนั่งตายังพร่ามัวจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ ใคร เขาถามเสียงแหบต่ำ เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นทุบ แรง หนัก กระแทกจนบานประตูสั่นสะเทือน แมรี่สะดุ้งสุดตัวเธอหันไปมองริชาร์ดดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธออยู่นี่ เสียงแหลมเย็นยะเยือกลอดผ่านประตู เสียงของภรรยาเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ริชาร์ดหน้าซีดเผือดเขาผลักผ้าห่มออกคว้าเสื้อขึ้นมาสวมลวกๆ ให้ฉันคุยเอง เขาพึมพำรีบลุกจากเตียง แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงประตู เสียงโลหะเฉือนผ่านอากาศ กรอบ ลูกบิดถูกบิดอย่างแรงมีดปลายแหลมเสียบเข้าไปในร่องแคบ ภรรยาของเขากำลังพยายามงัดประตู แมรี่ถอยกรูดจนแผ่นหลังชิดผนัง เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวข้นหนืด เย็นเยียบ เหมือนเธอกำลังจมลงในบางสิ่งที่ลึกมืดและอันตราย เธอเหลือบมองไปทางห้องลูกชาย เสียงหายใจเธอติดขัด ออกไปจากที่นี่ เธอพึมพำน้ำเสียงแทบขาดห้วง ริชาร์ดกำลังเดินไปที่ประตูมือสั่นเล็กน้อย เสียงมีดขูดกับโลหะ เสียงหัวใจของแมรี่เต้นแรงจนเธอแทบไม่ได้ยินอะไรอีก แล้วทันใดนั้น ประตูก็เปิดออก ภรรยาของเขายืนอยู่ตรงนั้น แสงไฟจากโถงทางเดินส่องกระทบใบหน้าเธอ เปียกโชก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา และเลือด ดวงตาของแมรี่เบิกกว้าง เลือดเปรอะเปื้อนเสื้อเชิ้ตสีขาวของภรรยาเขาเป็นวงใหญ่ มือของเธอยังกำมีดแน่น ปลายคมของมันหยดด้วยของเหลวสีแดงเข้ม กลิ่นคาวคลักคลุ้งไปในอากาศ ริชาร์ดก้าวถอยหลังทันที เสียงของเขาขาดห้วง พระเจ้า เธอทำอะไรลงไป ภรรยาของเขาไม่ตอบ เธอก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาช้าๆ แววตาไร้แวว เหมือนคนที่จมลึกอยู่ในความมืดมิดของจิตใจ แมรี่ตัวแข็งไม่อาจละสายตาจากใบหน้าของเธอได้ ริมฝีปากของภรรยาเขาขยับช้าๆ ฉันบอกแล้ว ว่าอย่าทำแบบนี้ เสียงนั้นเบา แต่เย็นชา แมรี่หันขวับไปมองห้องลูกชาย เธอต้องไปหาเขาต้องพาเขาออกไปจากที่นี่ แต่ขาของเธอกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ภรรยาของริชาร์ดกระชับมีดในมือ ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย เขาคิดว่าเขาจะโกหกฉันไปได้ตลอด เธอกระซิบ เธอจ้องริชาร์ด ริมฝีปากแสแยะเป็นรอยยิ้มเล็กน้อย แต่ตอนนี้ เขาจะไม่มีโอกาสโกหกใครได้อีกแล้ว ริชาร์ดตัวแข็งทื่อ ดวงตาของเขาสั่นระริก หมายความว่าไง เสียงเขาแหบแห้ง เธอเอียงคอเล็กน้อย รอยยิ้มของเธอยิ่งน่าขนลุก เธออยากรู้เหรอ มือเธอยกขึ้น เลือดที่เปื้อนปลายนิ้วสะท้อนแสงไฟ ไปดูที่รถสิ ริชาร์ดถอยกรูดมือยกขึ้นปิดปาก สีหน้าเขาเปลี่ยนไป เหมือนคนที่เพิ่งเข้าใจบางอย่างที่เลวร้ายเกินกว่าจะรับมือ แมรี่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เธอคิดถึงลูกชายของเธอ เธอคิดถึงคนที่นอนอยู่ในรถ คนที่อาจไม่มีลมหายใจอีกแล้ว แมรี่สูดหายใจเข้าแต่ลำคอของเธอแห้งผาก ร่างของเธอสั่นสะท้านหัวใจเต้นรัว ริชาร์ดก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนัง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่นะ พระเจ้าไม่นะ เสียงของเขาสั่นเครือ ภรรยาของเขายิ้มเย็นชาดวงตาไม่มีแววสำนึกผิด เธอหมุนมีดในมือช้าๆ ใบมีดเปื้อนเลือดสะท้อนแสงไฟ เธอคิดจริงๆเหรือว่าจะหนีไปได้ เธอพูดเบาๆแต่มันดังพอที่จะส่งความเย็นเยียบไหลไปตามกระดูกสันหลังของแมรี่ เธอเหลือบตามองไปทางห้องลูกชาย เธอรู้ว่าเธอมีเวลาไม่มาก ภรรยาของริชาร์ดขยับเข้ามาใกล้ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเขา เธอพูดช้าๆเหมือนกำลังพูดกับตัวเอง ฉันยอมทนยอมหลับตาข้างหนึ่ง จนกระทั่งวันนี้ เสียงหัวเราะแผ่วเบาหลุดจากริมฝีปากของเธอ เสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความโกรธแค้น วันนี้ฉันแค่ตัดสินใจว่ามันควรจะจบลง เธอพึมพำมือกระชับมีดแน่น ดวงตาของเธอเป็นประกายวาวโรจน์ แมรี่ขยับตัวช้าๆถอยห่างไปทางห้องลูกชาย เธอต้องออกไปจากที่นี่ แต่ภรรยาของริชาร์ดรู้ทัน เธอหันขวับมาทางแมรี่ รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอหายไป แววตากลายเป็นความเย็นชา เธอไม่คิดว่าจะไปได้ง่ายๆใช่ไหม แมรี่แทบหยุดหายใจ เธอเหลือบมองริชาร์ดที่ยังยืนนิ่ง ใบหน้าของเขาซีดขาวเหมือนไร้เลือด ริชาร์ด แมรี่กระซิบ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอฆ่าใคร ภรรยาของเขาหัวเราะแผ่วเบาอีกครั้ง เธอก้าวถอยหลังมือเลื่อนจากมีดไปที่ประตู ไปดูสิ เธอพูดแผ่วเบาก่อนจะผลักประตูเปิดกว้าง สายลมเย็นจากภายนอกพัดผ่านเข้ามา พาเอากลิ่นเลือดอ่อนๆติดมาด้วย ริชาร์ดไม่ขยับ แมรี่ไม่ขยับ แต่บางอย่างในตัวพวกเขาเปลี่ยนไป ความหวาดกลัวที่เข้าถึงกระดูก ภรรยาของริชาร์ดยังคงยิ้ม ฉันให้โอกาสเธอ เธอกระซิบ แค่ไปดู ก่อนที่มันจะสายเกินไป ริชาร์ดตัวสั่นดวงตาเบิกโพลง เขาหันไปมองแมรี่ราวกับต้องการให้เธอบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง แต่เธอเองก็แทบหายใจไม่ออก เสียงหัวใจเธอเต้นดังจนเหมือนจะทะลุออกจากอก สายลมเย็นยะเยือกพัดเข้ามาจากประตูที่เปิดกว้าง กลิ่นเลือดคละคลุ้งมากขึ้น ริชาร์ดกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาก้าวไปข้างหน้าช้าๆ เหมือนร่างกายกำลังต่อต้าน แต่ขากลับก้าวไปเอง แมรี่มองตามเขาขณะที่ภรรยาของเขายืนอยู่ตรงขอบประตู รอยยิ้มของเธอสงบนิ่ง น่ากลัว ริชาร์ดก้าวออกไปข้างนอก เธอมองตามแผ่นหลังของเขา เธอรู้ว่าเธอควรหนีควรรีบไปหาลูก แต่ร่างกายเธอแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง สั้น ติดขัด จากนั้นก็มีเสียงจากข้างนอก เสียงที่ทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ เสียงร้องของริชาร์ด มันไม่ใช่เสียงของคนที่โกรธ ไม่ใช่เสียงของคนที่ตกใจธรรมดา มันคือเสียงของความสิ้นหวัง เสียงของคนที่มองเห็นบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ เธอรู้ว่าเธอต้องไปดู เธอไม่อยากแต่เธอจำเป็นต้องรู้ ขาของเธอก้าวไปเอง เธอเดินผ่านภรรยาของริชาร์ด เธอได้ยินเสียงกระซิบจากริมฝีปากของเธอ ฉันเตือนเธอแล้ว แมรี่ก้าวออกไปในลานจอดรถ อากาศข้างนอกหนาวเย็นผิดปกติ เธอมองเห็นริชาร์ดคุกเข่าอยู่ข้างบางสิ่ง แสงไฟถนนส่องกระทบกับตัวรถคันหนึ่ง รถของภรรยาเขา ประตูฝั่งคนขับเปิดอ้า และข้างใน แมรี่แทบหยุดหายใจ ร่างของใครบางคนนอนนิ่งอยู่บนเบาะ เสื้อผ้าเปียกโชกไปด้วยเลือด ดวงตาเบิกกว้าง ไร้ชีวิต และเธอรู้จักร่างนั้นดี เพราะมันคือร่างของชายอีกคน ชายที่เธอเคยคิดว่าตัวเองเป็นเพียง ชู้รัก คนเดียวของริชาร์ด แมรี่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพลิกกลับ เสียงอื้ออึงดังขึ้นในหัว ขาของเธอสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เธอจ้องร่างไร้วิญญาณในรถ ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายที่เธอเคยเห็นในโรงพยาบาล ชายที่ริชาร์ดเคยเรียกว่าเพื่อนร่วมงาน แต่เธอรู้ รู้ตั้งแต่แรกว่าเขาไม่ใช่แค่เพื่อน มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เธออยากจะกรีดร้อง อยากจะวิ่งหนีไปจากที่นี่ แต่เสียงของภรรยาริชาร์ดดังขึ้นข้างหลังเธอ เธอคิดว่าเธอเป็นคนเดียวที่เขาหลอกเหรอ แมรี่ตัวแข็งทื่อ เธอค่อยๆหันกลับไปมอง ภรรยาของริชาร์ดยืนอยู่ตรงนั้น เธอไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว ไม่มีน้ำตาบนใบหน้า มีเพียงแววตาว่างเปล่า ฉันอดทนกับเขามาหลายปี เสียงเธอเบาและเรียบเย็น แต่เธอคิดว่าฉันจะทนเห็นเขาเล่นตลกกับฉันอีกเหรอ เธอก้าวเข้าไปใกล้แมรี่ ฉันให้โอกาสเขาแล้ว เธอชูมีดขึ้น ใบมีดยังเปื้อนเลือด แต่เขาเลือกทางนี้เอง ริชาร์ดยังคุกเข่าอยู่ข้างศพ ใบหน้าซีดเผือด มือของเขาสั่นสะท้าน พระเจ้า เขาพึมพำ เธอฆ่าเขาจริงๆ ภรรยาของเขาแค่นหัวเราะเบาๆ คิดว่าแค่นี้พอแล้วเหรอ เธอกระชับมีดในมือ เงาสะท้อนจากใบมีดวาววับใต้แสงไฟ ดวงตาของเธอหันไปจับจ้องที่แมรี่ หัวใจของแมรี่กระหน่ำเต้น ลมหายใจของเธอติดขัด เธอรู้ทันทีว่าคืนนี้จะยังไม่จบแค่นี้ แมรี่ถอยหลังขาทั้งสองข้างหนักราวกับถูกโซ่ตรึงไว้ เธอหันไปมองริชาร์ดใบหน้าของเขาซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เขาไม่ขยับ เขาไม่พูดอะไร เขาทำได้แค่จ้องมองภรรยาของตัวเองราวกับเพิ่งตระหนักว่าเขาไม่เคยรู้จักเธอจริงๆ ภรรยาของริชาร์ดย่างสามขุมเข้ามา รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนริมฝีปาก เธอรู้ใช่ไหมว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แมรี่กลืนน้ำลายลำคอแห้งผาก เธอเหลือบมองไปที่ประตูห้องของเธอ ลูกชายของเธอยังอยู่ในนั้น เธอไม่มีทางให้เรื่องนี้จบลงที่เธอ เธอไม่มีวันให้มันจบลงที่ลูกของเธอ มือของภรรยาริชาร์ดกระชับมีดแน่นขึ้น เธอพุ่งเข้ามา แมรี่กรีดร้องและเบี่ยงตัวหลบ ปลายมีดกรีดผ่านอากาศเฉียดแขนเธอไปเพียงเสี้ยวนิ้ว เธอไม่รอช้า เธอคว้าก้อนหินข้างเท้าขึ้นมาและเหวี่ยงไปที่ข้อมือของผู้หญิงตรงหน้า ผัว เสียงกระดูกกระแทกกับหินดังก้อง มีดหลุดจากมือของภรรยาริชาร์ดร่วงลงพื้นพร้อมเสียงกริก เธอร้องออกมาถอยหลังไปสองก้าว แมรี่ไม่รอให้มีโอกาสที่สอง เธอพุ่งไปที่ประตูห้องพักของเธอผลักมันเปิดอย่างแรง ภายในห้องลูกชายของเธอยังหลับสนิท เสียงด้านนอกอาจทำให้เขาขยับตัวเล็กน้อยแต่เขายังไม่ตื่น เธอรีบคว้าเขาขึ้นมากอดแน่น หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เสียงฝีเท้าหนักๆดังตามมาข้างหลัง เธอเหลือบมองผ่านบ่าของตัวเอง ภรรยาของริชาร์ดกำลังควานหามีดที่ตกอยู่บนพื้น แต่ริชาร์ด ริชาร์ดยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง จ้องมองภรรยาของตัวเองเหมือนเพิ่งตัดสินใจบางอย่างได้ แมรี่ไม่รอให้เขาทำอะไร เธอรีบวิ่งออกไปที่ประตูหลังออกไปสู่ตรอกแคบๆที่มืดสนิท อากาศเย็นปะทะใบหน้าเธอ ลูกชายของเธอเริ่มงัวเงียลืมตาขึ้น แม่ เสียงเล็กๆของเขาสั่นเครือ เธอก้มลงมองเขาใจแทบสลาย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วลูก เธอกระซิบ เราแค่ต้องไปจากที่นี่ เสียงโครมดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงบางอย่างล้มลงกระแทกพื้น เธอหันกลับไปมองเพียงเสี้ยววินาที เธอเห็นร่างของภรรยาริชาร์ดล้มลงไป และริชาร์ดยืนอยู่เหนือเธอ มือของเขากำมีดแน่น ใบมีดนั้นปักอยู่บนร่างของผู้หญิงที่เขาเคยสาบานว่าจะรักตลอดชีวิต ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเพิ่งทำลงไป แมรี่รู้ว่าเธอไม่มีเวลาเหลือแล้ว เธออุ้มลูกแน่นแล้ววิ่งหายไปในเงามืดของลอสแอนเจลิส ทิ้งชายคนหนึ่งไว้กับร่างไร้ลมหายใจของภรรยาของเขา และทิ้งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นไว้ข้างหลัง เธอจะไม่ย้อนกลับมาอีก ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม